ข่าวโรงบุญมังสวิรัติอุทยานบุญนิยม วันอังคารที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เช้าตรู่ของวันร้านอาหารอุทยานบุญนิยม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทีมงานจิตอาสาอุทยานบุญนิยม ชาวชุมชนบวรราชธานี Asoke รวมถึงพี่น้องขายแหกสิกรรมไร้สารพิษ อำเภอสำโรง ได้ร่วมกันจัดโรงบุญมังสวิรัติเพื่อแสดงความรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 จิตอาสาทุกท่านได้ร่วมงานกันตั้งแต่เช้าตรู่ ทั้งเตรียมปอกเห็ดเด็ดผักเพื่อให้อาหารได้ทันบริการแก่พี่น้องที่มารับแจกโรงบุญ ตลอดจนร่วมกันเตรียมความพร้อมด้านอื่นๆอย่างขมีขมันค่ะ บรรยากาศในงานจากแรกที่ได้ตกลงกันไว้จะเริ่มแจกอาหารตั้งแต่ 8 นาฬิกา แต่ในหน้างานจริงๆได้เริ่มแจกทันทีที่อาหารปรุงเสร็จร้อนๆพร้อมให้บริการตลอดจนแม่ค้าที่มาร่วมแจกอาหารด้วยก็เริ่มแจกทันทีเหมือนกันค่ะ ตามมาด้วยพี่น้องขายแหกสิกรรมไร้สารพิษร่วมกันแจกผักทันทีเหมือนกันที่มาถึงค่ะ จิตอาสาได้ลำเลียงอาหารร้อนๆจากเตามาวางในตู้อาหารพร้อมให้บริการและอาหารแผนกอื่นๆ เช่นน้ำเต้าหู้ของหวานก๋วยเตี๋ยวน้ำผักปั่นผลไม้ก็ได้ทยอยแจกเป็นแผนกแผนกไป จนแจกอาหารเสร็จในเวลา 13 นาฬิกาตลอดระยะเวลาของงาน มีวงดนตรีอนุบาลตุ๊กติ้วไปร่วมให้ความบันเทิงกับพี่น้องที่มารับประทานอาหาร และมีอาพลีขวัญพูนลาภไปร่วมประชาสัมพันธ์ในงานนี้ให้ด้วยค่ะ